ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
ยุทธศาสตร์การค้าไทยในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เน้นสร้างหุ้นส่วนพันธมิตรทางการค้าเชื่อมโยงสู่ตลาดโลก นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ระบุว่าได้เสนอให้ภาคเอกชนรวมเป็นหุ้นส่วนใน สาม เรื่องสำคัญ คือหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและการค้าชายแดน หุ้นส่วนเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย และหุ้นส่วนเพื่อการขับเคลื่อนการค้าสู่เวทีโลก โดยใช้ เอ อี ซี เป็นฐานการผลิต ส่วนรัฐบาลจะใช้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและการค้าชายแดน เป็นหัวจักรสำคัญขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ โดยลงทุนยกระดับโครงสร้างพื้นฐานคมนาคม และโลจิสติกส์ที่สำคัญ คือการพัฒนารถไฟทางคู่ เชื่อมโยงขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ ทั้งภายในประเทศและการเชื่อมต่อกับอาเซียน เพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์จากร้อยละ สิบห้า ต่อ จี ดี พี เหลือร้อยละ สิบสาม ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้งบประมาณ สาม ล้านล้านบาท สามารถเชื่อมโยงสู่จีน อินเดีย และทวีปเอเชียได้ การผลักดันโครงสร้างการส่งออกจากตลาดหลักมาสู่ตลาดอาเซียน ซึ่งจะทำให้ไทยมีศักยภาพการผลิต และกระจายตลาดส่งออกสู่ตลาดโลกเพื่อลดความเสี่ยง โดยใช้อาเซียนเป็นฐานการผลิต ปัจจุบันการค้าชายแดนไทยกับสี่ประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซีย เมียนมา ลาว และกัมพูชา มีมูลค่ากว่า เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมามูลค่าการค้าชายแดนขยายตัวต่อเนื่องถึงกว่าร้อยละ สิบ ต่อปี และปีหน้ากระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าหมายผลักดันการค้าชายแดนให้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาท จากปีนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านบาท นายนพพรเทพสิทธาประธานสภาผู้ส่งออกทางเรือแห่งประเทศไทย ระบุว่าหากกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการได้ตามแผน ก็จะช่วยขับเคลื่อนการส่งออกในปีหน้าได้ แต่ภาคเอกชนต้องการให้ไทยสร้างตลาดและฐานลูกค้าเอง นอกเหนือจากการเป็นผู้รับจ้างผลิต